เอามาจัดเลย เอาแต่เศร้ากันนะมื้อนี้ กลุ่มแรกแห้งมัน ป่าเห็ดเผาะคือเก่าครับพี่น้อง พ่อหนังพ่อฝ้ายเอาหมดละมื้อนี้
นี่นี่ นี่ โอ้ยอ่อนๆ
นี่กำหนึ่งแล้ว เบิ่ง
มาจ้า
กองเหาะอยู่นี่
มันนี่นี่ อือหือ นี่ดอกว่าไง อืมโอ้อ่อนๆถือช้อน แม่ก็ว่าก็เห็นอ่อนๆเลย นี่ อืม หมู่หนึ่งพี่น้อง อืม สี่ดอก
ดินแห้งเนาะ
อืม
ฝนบ่ตกหลายมื้อเลย ขาดช่วงนี้แล้ว
สี่ดอกตัวนี้ นึกแต่ว่าเห็นสาม พี่น้อง พี่น้องพี่น้องเบิ่งในเต็มผงอันเนี้ยเลยจ้า พี่ลามลงมาพี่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  โอ้หลายแท้ พี่พี่พี่ พี่ อือหือ
งาม
อือหือ พี่น้อง เห็ดเผาะ ขาวจุนพูนอยู่นี่ ป้าพี่ พี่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  นี่ อือหือ อือหือ อืม อืม เต็มมือ อือหือ เยอะแยะเลยจ้า
ดอกนี่
อืมสองดอกพี่น้อง อือหือ เขี่ยแห้งหลายก็จะแตกพี่น้อง เห็ดเผาะอ่อนๆโอ้
โอ้ยพี่น้อง
ป้าแม่นหมดเลยนี่ พี่ลามหมดพี่
เอา พูดเอา
พี่ อืม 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 มามามาพี่ มันหมดเลย อืม พี่น้องเออดอกบางอย่าง จ้า นี่
แน่นนูนนูนอยู่ตรงนี้
มันโอ้ย
นั่น นี่นูน
จ้าใส่ บ่มีโอเค อืม อืม เอา
แห้งมันเหรอ
เอาเอา โอ้แห้งกันยังแข็งเด้อเห็ดนะ นี่ ผงเดียวจ้า นี่อีกดอก นี่จ้า ก็ได้อยู่ อืม อืมเต็มกำพอดี ผงเออตูดไปนะ พี่น้อง เห็ดนะ เป็นผงเป็นผง จ้า โอ้ย
สองดอกโอ้ย
โอ้ย อ่อนๆหนึ่ง เออ
เบิ่ง ดอกเห็ดเผาะ ไงครับไงเนี่ย ดอกที่สอง เป็นยังไง
หมานอยู่จ้า
มาอยู่ปะ
จ้า
เอาเบิ่งผลงานของมื้อนี้พี่น้อง
หมานแหง
อ๋อ
เต็มกระตา
มือ
เลาะออกมือพอดีเต็ม
เออ <laughs> เพื่อเมื่อก็จะพอดีเต็มนะ
แม่น
เนาะ เอาก็ถือว่ามานครับ
จ้า
เห็ดเผาะดินแห้ง มันแก่เมื่อไรล่ะดอกอ่อนก็มีคือเก่าแล้วเนาะ
แก่มือ
เออ ดอกอ่อนก็มีดอกแก่ก็มี
ปะปนกันไป
เออมัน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 คือเก่าไปครับ
จ้า